รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้า สี่ สาม สอง
Burning up, show 'em what you got. Yeah, you got it, baby, let it show. Uh-huh. Let's turn it up, turn it up. Let me know what's up. Don't just stand there, girl, I gotta know. Uh-huh. Say something. If you're feeling the vibe, say something. Baby, don't be so shy. Say something. 'Cause you're all in my head like, oh, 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 yeah, yeah. Say something. 'Cause you're driving me crazy. Say something. 'Cause you're driving me wild. Say something. The way you work it, baby, it's oh, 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 yeah, yeah. And when we talk, girl, fireworks, something like the fourth of July. You're super hot, fire hot, something like the sun in the sky. Pretty hot, baby. Burning up, burning up, show 'em what you got. Yeah, you got it, baby, let it show. Uh-huh. Let's turn it up, turn it up, let me know what's
สวัสดีค่ะ การแปรผันคือความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองปริมาณขึ้นไป โดยเมื่อปริมาณหนึ่งเปลี่ยนแปลง อีกปริมาณหนึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยค่ะ เมื่อ x และ y แทนปริมาณใดๆ y แปรผันตรงกับ x จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ y แปรผันตรงกับ x และเขียนเป็นสมการได้คือ y เท่ากับ kx เมื่อ k เป็นค่าคงตัว และ k ไม่เท่ากับศูนย์ จะได้ y ส่วน x เท่ากับ k สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการแปรผันตรง ซึ่งเรามาดูกันว่าโจทย์ข้อนี้จะทำยังไง โดยให้เวลาที่ลูกตุ้มนาฬิกาแกว่งหนึ่งครั้งเป็น t และรากที่สองของความยาวของลูกตุ้มเป็น l เราก็จะได้เท่ากับ t แปรผัน ตรงกับ root l จะได้เท่ากับ t เท่ากับ l k จะได้ root l k จะได้ t ส่วน root l เท่ากับ k จากโจทย์ โจทย์ให้มาว่าเวลาที่ลูกตุ้มแกว่งหนึ่งครั้งแปรผันตรงกับอันนี้ แล้วถ้าลูกตุ้มยาว หกสิบสี่ เซนติเมตรแกว่งหนึ่งครั้งใช้เวลาหนึ่งวินาที จะได้ t เท่ากับหนึ่งและ L เท่ากับหกสิบสี่ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนรูทหกสิบสี่ เท่ากับ k แต่ว่าตรงนี้ k เป็นค่าคงตัวดังนั้นทุกคู่จะได้เท่ากันก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากัน ทุกคู่ ตรงนี้ลบ k ออกไป จากโจทย์ให้มาคือ t ความยาว เวลาคือ t เขาไม่ได้บอกมาว่าเท่าไหร่เราก็จะแทนด้วย t ก่อน ส่วนความยาวเขาบอกมาว่าหนึ่งเมตรเราต้องแปลงเป็น โทษนะคะ เราต้องแปลงเป็น ระบบเซนติเมตรก็คือจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแล้วรูทหนึ่งร้อยก็จะได้เท่ากับสิบ ดังนั้นหนึ่งส่วนแปดเท่ากับ t ส่วนสิบ สิบส่วนแปด ก็จะได้เท่ากับ t ค่ะตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ ตัดมาห้า สี่ ห้าส่วนสี่เท่ากับ t ค่ะ ดังนั้นเมื่อเราได้ห้าส่วนสี่เท่ากับ t แต่ว่าเขาไม่ได้ถามเวลาในการแกว่งหนึ่งครั้งเขาถามว่าจะแกว่งแกว่งกี่ครั้งในหนึ่งนาทีเราก็จะได้อย่างนี้ค่ะ ห้าส่วนสี่ วินาที แกว่ง หนึ่งครั้ง ดังนั้นหกสิบวินาที ก็จะแกว่งจะได้เป็น ห้า โทษนะคะ หกสิบ ส่วน ห้าส่วนสี่ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ หกสิบ คูณสี่ส่วนห้า เท่ากับสี่ สิบแปดครั้งค่ะและนี่ก็คือคำตอบนะคะจะได้สี่สิบแปดครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการแปรผกผัน การแปรผกผันมีลักษณะดังนี้ เมื่อ x และ y แทนปริมาณใดๆ y แปรผกผันกับ x หรือ y แปรผันตรงกับหนึ่งส่วน x เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ดังนี้ y แปรผันตรงกับหนึ่งส่วน x เขียนเป็นสมการได้ y เท่ากับ k ส่วน x เมื่อ k เป็นค่าลงตัวและไม่เท่ากับศูนย์ จะได้ x y เท่ากับ k
ต่อไปจะเป็นการโจทย์เกี่ยวกับการแปรผกผันนะคะ ในโจทย์นี้ให้เวลาในการเดินทางเท่ากับ t ดังนั้น t เท่ากับเวลาในการเดินทาง จะให้อัตราเร็วเท่ากับ v v ก็จะเท่ากับอัตราเร็ว จากข้อนี้ก็จะเห็นว่า t จะแปรผกผันกับหนึ่งส่วน t จะแปรผกผันกับ v แล้วก็แปรผันตรงกับหนึ่งส่วน v ก็จะเขียนได้แบบนี้ ต่อมาสมการก็จะเท่ากับ t เท่ากับ k ส่วน v ดังนั้น k จะเท่ากับ t คูณ v ตรงนี้ t คูณ v จะต้องเท่ากันทุกคู่ พอ t คูณ v เท่ากันทุกคู่ เราก็จะแทนตัวเลขเข้าไป t อันแรกใช้เวลา ห้า ชั่วโมง และใช้อัตราเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน t ที่สอง คือ t ที่เรายังหาไม่ได้ ก็ใช้เป็นตัวแปร และอัตราเร็วก็จะใช้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้น ค่า t ก็จะเท่ากับ สี่ ชั่วโมง ข้อนี้เขาถามว่าจะใช้เวลาน้อยลงกี่ชั่วโมง ตอนแรกใช้เวลา ห้า ชั่วโมง ตอนหลังใช้เวลา สี่ ชั่วโมง แสดงว่าจะใช้เวลาน้อยลงทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมง คำตอบคือ หนึ่ง ชั่วโมง
การแปรผันเกี่ยวเนื่องคือ
คือถ้า x แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ y และ z หมายความว่า x แปรผันโดยตรงกับผลคูณของ y และ z เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ x แปรผันตรงกับ y และ z และเขียนเป็นสมการได้ x เท่ากับ k y z แต่ถ้า A แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ B และ C และแปรผกผันกับ D เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ A แปรผันตรงกับ B C ส่วน D เขียนเป็นสมการได้ A เท่ากับ เค บี ซี ส่วน D
โจทย์ข้อสามจะเกี่ยวกับการแปรผันเกี่ยวเนื่อง โจทย์ข้อนี้บอกว่า P แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ เอ บี และหนึ่งส่วน D ก็จะได้ว่า P แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ A D ส่วนด้วย D จะเขียนสมการได้ว่า P เท่ากับ K คูณ A คูณ B ส่วนด้วย D ดังนั้นค่า K ก็จะเท่ากับ P D ส่วนด้วย A คูณ B จากจุดนี้ค่า P D ส่วน เอ บี จะต้องเท่ากันทุกคู่เราก็จะสมมติให้ตอนแรกค่า พี ดี ส่วน เอ บี เท่ากับหนึ่ง และในตอนแรกเขาถามและเขาโจทย์ถามว่า P จะเพิ่มหรือลดกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าค่า P เท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะแทนเป็นตัวแปร ก็คือ P คูณด้วย D นั่นก็คือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนร้อยค่า D ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วยร้อย ส่วนค่า A ซึ่งเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วยร้อย และค่า B ซึ่งลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ดังนั้นตัดกันตรงนี้หนึ่งก็จะเท่ากับ P คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนร้อย คูณกับ สามส่วนสี่ก็กลับเป็น สี่ส่วนสาม ตัดกัน ดังนั้น ค่า P ก็จะเท่ากับ ห้าส่วนแปด ถ้าคิดเป็นทศนิยม ค่า P จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกสองห้า แต่ยังไม่หมด เพราะว่าเขาถามว่า P จะเพิ่มหรือลดกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวิธีคิดของเราก็คือ ตอนแรกค่า P เป็น หนึ่ง หนึ่ง ลบกับ ศูนย์จุดหกสองห้า จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ซึ่ง ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นำมาถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะต้องคูณ หนึ่งร้อย เข้าไป จะได้ สามจุดสามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อโจทย์ข้อนี้จึงตอบว่า P จะลดลง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
Gotta know what's up, I gotta know it right now. Say something. If you're feeling the vibe, say something. Baby, don't be so shy. Say something. 'Cause you're all in my head like oh, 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 yeah, yeah. Say something. 'Cause you're driving me crazy.
พวกเราหวังว่าทุกๆคนจะได้รับความรู้ในเรื่องการแปรผันไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ